สวัสดีครับวันนี้ช่อง SirachachMos นะครับวันนี้ก็ กลับมาแล้วกับคอนเทนต์ของวง Trinity นะครับหลังจากที่ห่างหายไปหลายเดือนหลายวันหลายอาทิตย์มากเลยนะ วันนี้ก็กลับมาแล้ววันนี้จะมา reaction นะครับ งาน AIS ห้า จี World of Entertainment นะครับเป็น Trinity กับเพลง Life Ain't Over นะครับวันนี้จะมา reaction ให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเค ข้อตอนนี้อยู่อยู่ใน YouTube ของ เอ เอส นะครับผมโอเคก็ใครใครที่จะดูผมจะขึ้นตรงนี้ให้นะครับไปดูกันได้เลยนะครับผม โอเค อาจจะมีเสียงอะไรนิดนึงนะเพราะว่าช่วงนี้ผมตัดตอนประมาณสามทุ่มแล้วดูดิดูเห็นไหม สามทุ่มแล้วเว้ยนะนี่ให้ดู สามทุ่ม จริงๆไม่โกหก นี่ครับเห็นไหม สามทุ่มนะโอเคเราไปดูดีกว่าว่าโชว์นี้จะเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะมีความพิเศษอะไรบ้างนะครับโอเค เราไปดูเลยก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับชาวทไวไลท์ครับติดกดไลค์ให้ผมเพื่อกด subscribe กดกระดิ่งด้วยครับผมไปดูกันเลยครับผมไป โอเคนะเราจะดูเลยนะผม สามสองหนึ่ง ไป เจ็ดโด วิธีอลังการมากครับ แต่งตัวเหมือนทหารเลยว่ะ แต่ไม่ใช่หรอก โอ้โห พอเท่แล้วครับโคตรเท่ แจ็คกี้ครับ ชอบแจ็คกี้ว่ะชอบแจ็คกี้แม่งเท่มีรายละเอียด มาพระเจ้าเตอร์ครับอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยท่าเต้นใหม่ว่ะ เยส ทรงผมนี้แจ็คกี้แม่งเท่ว่ะผมชอบทรงผมนะ อ่า คุณคีครับคุณคี ได้ เจ็ดดู กระโดดข้ามโซฟาก็มา ดีเจมุมกล้องมุมกล้องโคตรโหด คุณดินของเรามาโหดแล้ววันนี้ เฮ้ย ตบมือตบมือ สุดยอด สมคุณค่าการที่หายไปนานนะครับก็เอ่ม ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นโชว์ที่ดีมากนะคือผมโชว์ของ Trinity Div Show แล้วผมผมขอทุกคน ผมขอชื่นชมทั้งสามคนเลยนะครับ Trinity เนี่ยปอร์เช่แจ็คกี้เนี่ย แล้วก็พี่เติร์ดนะรู้สึกว่ามันเป็นวงที่ ไม่ใช่วงไทยแล้วอะมันเหมือนวงเกาหลีที่แบบ พวกเขาคือคนไทยครับซึ่งพวกเขาทำได้ดีมากผมรู้สึกประทับใจมากที่ได้เห็นเขานะครับก็ โชว์นี้จะลงโชว์นี้ตอนนี้ลงใน YouTube เอ เอส นะครับใครไม่ดูไปดูได้นะครับแล้วก็โชว์ไม่โคตรเดือดเดือดจนเหงื่อแตกแล้วผู้ชมดูดิโอ้โหเหงื่อแตกตามเลย ก็แต่จริงมันจะมีอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่รวมทีม เอ เอส ห้า จี นะผมจะขึ้นตรงนี้แล้วกันเป็นอีกเพลงแต่ผมไม่ได้เรียกครับผมดูไปแล้วอันนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมเข้ามาช้านะครับผม แล้วก็เอ่อ นั่นแหละเนาะ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็รู้สึกกันบ้างครับชอบอะไรคิดยังไงกับโชว์นี้ครับชอบกันหรือไม่แล้วก็ track สามเนี่ยเมื่อไหร่จะมาครับ track สามของอาร์ฟู first full album เนี่ย หายไปแล้วนะ ตั้งแต่ Nobody ห่างแล้วก็หายไปเลยไม่มีการลงอะไรเลยกับเพลงที่สามของ full album full album ครั้งนี้ครับก็ รอดูครับว่า Four Log ใน track ที่สามจะเป็นเพลงแนวไหนนะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบกันนี้ลืมกดไลค์ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมใครไม่ชอบกดไม่ชอบมานะครับแล้วอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผมไปในกลุ่มของ Trinity ได้ครับกดแชร์หน่อยนะครับผมทำคลิปนี้มากๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวก็อย่าลืมไปสั่งซื้อหมอนยางพาราด้วยนะครับที่เพจภูริหมอนยางพารานะครับผมจะขึ้นในตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไปตามสู่ สองร้อยห้าสิบ sub นะครับ เราจะเดินทางสู่ สองร้อยห้าสิบ sub ด้วยกันวันนี้ สองร้อยสามสิบ กว่านะเดี๋ยวผม ตอนนี้ที่ สองร้อยสามสิบ กว่า sub แล้วนะ ซึ่งอันนี้อันนี้เห็นไหมนี่นี่ ในกล้องมันอาจจะเห็นแบบกลับนะอ่านี่ผมบังให้ละเห็นปะอาจจะไม่เห็นนะสองร้อยสามสิบสาม sub ตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามแล้วก็ผมจะทำคลิปมาเรื่อยๆนะแต่ว่าช่วงพฤษภาอาจจะคลิปน้อยหน่อยเพราะว่ามันเป็นวันเปิดเทอมอะเนาะก็ต้องเข้าใจหน่อยนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม